ก็พื้นที่วังหลวงจะเป็นเขตชุมชนนะคะ แต่ว่ามันมีพื้นที่ที่ติดกับชายป่าอยู่คือบริเวณหมู่ห้า หมู่ห้าจะเป็นพื้นที่ติดป่าเยอะที่สุด แต่ทุกทุกหมู่บ้านมีพื้นที่ป่าชุมชนในความดูแลของตัวเอง ประมาณ หกพัน กว่าไร่ก็คือแบ่งพื้นที่กันโซน ห้าหมู่ แต่จำนวนจะไม่เท่ากัน แล้วแต่ว่าใครจะดูแลในโซนไหน แล้วก็พื้นที่เข้าป่าเนี่ยมันมีเยอะมันมีหลายจุด ด่านด่านถาวรที่เราใช้อยู่มีพื้นที่หมู่ห้าแล้วก็ตรงซอยสี่ตรงหมู่สองที่มีตั้งด่านไว้ตั้งด่านไว้จุดตรวจอะค่ะ การลาดตระเวนก็จะมีมีตลอดในช่วงที่ไฟป่า ที่มันช่วงฤดูแล้งก็จะมีการลาดตระเวน จุดเข้ากรองนี่มันจะทำเฉพาะช่วงฤดูที่มันเข้าป่าฤดูห้ามเผาใช่ค่ะฤดูห้ามเผา เพราะว่าส่วนใหญ่ที่เขาจะเข้าป่าก็จะจะให้เขาแจ้ง ว่าจะเข้าป่า จะมีคนที่เข้าประจำอยู่แล้วจะมีคือคนที่ไปหาของป่า ก็จะพอพอจะรู้หน้ารู้ตากันอยู่ก็คนในหมู่บ้านเนี่ยค่ะเขาไปหาของป่ามาเขาจะเข้าตลอด ช่วงหน้าหน่อไม้ก็เอาหน่อไม้ แต่ช่วงหน้าเห็ดนี่จะเข้าเยอะหน่อย คือเขามาจากต่างถิ่นบ้างเข้าไปไปเก็บเห็ดเพราะว่าเห็ดตรงตรงข้างบนนะคะมันเยอะ ช่วงหน้าหน้าที่เป็นเห็ดป่าเยอะอะค่ะ ก็กรมจะมีโครงการส่งเสริมจากของเกษตร ที่เป็นพวกนาแปลงใหญ่ที่เขาจะส่งเสริมว่าให้ไถกลบ มันจะมีโครงการชิงเก็บก่อนเผา ก็ก็คือขอความร่วมมือในการ เผาก็คือเผาเป็นช่วงเวลา ไม่เผาพร้อมกัน เผาแล้วให้เกิดมลพิษกับชาวบ้านน้อยที่สุด บริหารจัดการบริหารจัดการเอาว่าช่วงไหนควรเผาช่วงไหนไม่ควรเผา งบประมาณคืออุปกรณ์ดับไฟ เพราะตอนนี้มันจะใช้แค่รถดับเพลิงของอบตแล้วก็อุปกรณ์ที่อบตเตรียมให้มันไม่พออยู่แล้ว ถ้ามันเกิดไฟวงใหญ่เนี่ย เราจะคุมยาก แต่ก็มีหน่วยชุดเคลื่อนที่เร็วอยู่ พอเวลาเกิดไฟป่าเราก็ขึ้นไปดับกันได้ทันอยู่ตลอด ไม่ค่อยเสียหายเท่าไหร่ น่าจะความสามัคคีมั้ง เวลาเรียกเรียกลำพวนมันจะเรียกง่ายอะค่ะ แต่คือถ้าใครสะดวกก็ขึ้นไป ปลูกป่าต้นโพคือต้นไอ้ตรงนั้นนะมันเป็นมันเขาเรียกว่าม่อนเทวดา มันเป็นรอยต่อเชื่อมของป่าชุมชนต่างๆ มันจะมันจะมีห้วยหิน ห้วยเปื๋อย ห้วยชมพู แล้วก็มันจะเป็นทางทางขึ้นไป มันจะเป็นทาง เดียวกันหมด มันขึ้นไปสูงสุดแล้วก็จะลนบนไปหาบ่อขยะ ตรงนั้นเราต้องการจะปรับปรุงทางให้มันสามารถขึ้นไปเชื่อมต่อกันได้ เวลาเกิดไฟป่าไฟอะไรมันจะได้แล้วเป็นแนวกันไฟไปในตัวด้วย แล้วก็ต้นไม้ตรงนั้นน่ะมันมันมันไม่ค่อยมีต้นไม้ใหญ่ ก็อยากให้มีที่ร่มรื่นไว้พักผ่อน ก็เลยปลูกเอาต้นโพขึ้นไปปลูกบนป่า บนจุดสูงสุดเวลาขึ้นไปมันจะได้มีที่พักแล้วก็น่าจะส่งเสริมการท่องเที่ยวได้ในอนาคตต้องรอมันใหญ่โตอะค่ะเขาบอกต้นโพมันขึ้นง่ายไปที่ไหนก็เจอแต่ต้นโพแทนที่เราจะให้มันมาขึ้นตามถนนหนทางเราไปขึ้นไปปลูกข้างบนดีกว่าอย่างน้อยก็ให้มันแพร่ข้างบนดีกว่ามันมันทำรกร้างในหมู่บ้านไม่มีใครไปไม่ตัดแน่นอนต้นโพอ่ะเขาบอกว่าใครตัดต้นโพคือทำบาปเหมือนฆ่าภิกษุ ก็คือมันจะไม่มีใครตัดแล้วก็มันจะสามารถอยู่ได้ในป่าได้นาน กว่าไม้สักที่เราปลูกทุกวันนี้ ตอนนี้ก็จะทำโครงการเสนอกับพสมเครือข่ายไฟป่าชุมชนเพื่อจะทำงบประมาณมา จะซื้ออุปกรณ์เดินป่าแล้วก็ป้องกันไฟป่าแล้วก็ส่งเสริมการปลูกพืชป่าสมุนไพรในป่าชุมชน ที่เราวางโครงการกันนะคะแล้วก็ทำเขาเรียกฝายชะลอน้ำตามจุดต่างๆตามร่องห้วยเพิ่มจากจุดเดิมที่เราทำไปปีที่แล้ว เพราะมันต้องทำปีต่อปีเพราะเราทำเป็นฝายชั่วคราวไม่ใช่ฝายถาวรมันต้องพังทุกปีอยู่แล้วเราต้องเสริมทุกปี